ตัดภาพกลับมาเรื่องนี้ดีกว่า
การเมือง
การเมือง
ใช่ค่ะการเมืองเข้มข้นเหลือเกินวันนี้
การเมืองการเมืองการเมือง เย็นนี้
เขามีดินเนอร์กัน
จะมีดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล พรรคเพื่อไทยจะเป็นเจ้าภาพ
ทุกพรรค ค่ะ
ดินเนอร์กันที่โรงแรมอิสตีนพญาไทของเจ้าสัวคีรีกาญจนภาค
ค่ะ
แต่ไอ้ดินเนอร์เย็นวันนี้มันก็มีอะไรประหลาดๆอย่างแรก เมื่อเอา เรื่องของดินเนอร์พรรคร่วมเย็นวันนี้ไปถามแกนนำของรัฐบาลบางคนก็
งง
หลายคนก็ ทำหน้าตายผมไม่ทราบผมไม่รู้
เอ๊ะตกลงเขาเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า <laughs> ตกลงใครเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ตามข่าวระบุว่าเย็นวันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่แค่แกนนำ แต่จะเอาสสพรรคร่วมทุกพรรค
เข้าร่วมด้วย
ไปดินเนอร์
ร่วมกัน
หมายความว่าอัดกันเป็นร้อยคนนะหลายร้อยคนนะ
หลายร้อยเลยแหละต้องบอกว่าหลายร้อย
และในจังหวะหลายร้อยคนสสจากพรรคร่วมรัฐบาลจะมี very very VIP สทรขึ้น speaking ปาฐกถาในหัวข้อเสถียรภาพ
ปาฐกถาพิเศษ ทางการเมืองเพื่ออนาคตประเทศไทย
ทางการเมืองเพื่ออนาคตประเทศไทย พอเอาเรื่องนี้ไป confirm จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าก็เกิดอาการเลิ่กลั่กเลิ่กลั่ง
ไปดูทีละคนกันไหม
เราก็งงๆเหมือนกันว่าอะไรกันเริ่มจากนี้ก่อน เริ่มจาก สายๆของเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
นักข่าวก็ไปถามเสี่ยต่อเฉลิมชัยหัวหน้าพรรค
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์และเป็นรมว.กระทรวงทรัพย์
ใช่ค่ะต้องเข้าร่วมแน่นอน
ถามว่าท่าน
ดินเนอร์พรรคร่วมวัน 22เนี้ย
ดินเนอร์พรรคร่วม คืนวันที่ 22 เฉพาะแกนนำ
คือวันนี้ หรือ
ใช่หรือไม่สสเข้าร่วมด้วยหรือไม่ และตัวท่านเองจะไปร่วมดินเนอร์กับเขาด้วยหรือไม่อะไรประมาณนั้นไปฟังสิครับว่าคุณเฉลิมชัยตอบอย่างไร
ค่ะ ตอบอย่างไรที่เป็นไหน
เล่นเอางงเลยนะ
อ่ะต้องตั้งใจฟังคำถามดีๆนะคะแล้วก็ฟังคำตอบคุณเฉลิมชัยด้วยเชิญค่ะ
นี้จะมีการนัดดินเนอร์ ของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยครับ
ไม่ฮะสส
ท่านจะไปด้วยไหมครับ
ผมดูก่อนนะดูภารกิจนี่ก่อนนะแต่ว่าจะไปหรือไม่ไปส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
แล้วที่มีข่าวว่าท่านทักษิณจะไปร่วมด้วยนะครับ
ไม่ทราบเลยครับ
มองว่าเหมาะสมอะไรไหมครับ
ผมว่าอย่างนี้ ถามว่าท่านทักษิณมีสิทธิ์เดินทางไปไหนตอนไหนในประเทศไทยหรือไม่ ถ้าท่านทักษิณมีสิทธิ์เดินทางไป ผมก็ว่าเป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับ ส่วนเหมือนกับผมเนี่ยถ้าผมติดภารกิจไม่ได้ไปเนี่ยจะบอกว่าผมมีปัญหาก็ไม่ใช่หรอกครับผมก็มีเหตุผลมีต่างๆถึงผมไป ก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ไปก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นในกรณีของท่านทักษิณเนี่ยผมว่า อยู่ที่ท่านตัดสินใจครับท่านมีสิทธิ์ไปอยู่แล้วนะคนไทยทุกคนไปผมว่า ถ้าไม่ได้สถานที่ห่วงห้ามนะครับไปได้ทุกที่ครับ
โอเค
เหมือนออกตัวไว้ก่อนไงไม่รู้เนาะ
3 ประเด็นประเด็นที่ 1ประเด็นที่ 1เมื่อถามว่าเลี้ยงพรรคร่วมคืนวันที่
<laughs> ค่ะ คือวันนี้
22 เลี้ยงระดับไหนคำตอบก็คือ เลี้ยงสสด้วย
สส
สสพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคจะ
ค่ะ ไปร่วม
ไปร่วมด้วย
อืม
คำถามที่2แล้วตัวท่านเองหมายถึงเสี่ยต่อคุณเฉลิมชัยจะไปร่วมด้วยไหม
อืม
ผมขอดูก่อน
ขอดูภารกิจก่อน
ประเด็นที่3 ทราบว่า
อืม
คุณทักษิณจะไป speaking ในงานดินเนอร์พรรคร่วม
ไม่ทราบเลย
ผมไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยตอบแบบนี้ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบก็ไม่ทราบ
อืม
จึงเป็นที่มาของคำถามเอ๊ะยังไง
อืม
เสี่ยต่อกัก ทำท่าจะไม่ไปร่วมดินเนอร์
อืมออกตัวไว้ก่อนเลยนะจะไปหรือไม่ไป
แปลก
<laughs>